สวัสดีค่ะ คุณนิว Squishy สนใจตัวไหนไหม เมื่อกี้ทักไปถาม หนูทักไปตามพี่ที่ไอจีด้วย ยังไม่เห็นเลย พี่ยังไม่ได้เข้าไอจี <laughs> สนใจตัวไหนไหมพี่เซลแล้วนะคะ รับผ่อนไหมครับ รับค่ะ ถ้าราคาผ่อนจะเซลให้เหลือชิ้นละ35นะคะ ถ้าผ่อน คือถ้าพร้อมโอนก็พี่ให้ไปเลยชิ้นละ30นะคะ กดแชร์ให้ด้วยทุกคน <laughs> คนดูน้อยมากเลย แบบไม่มีคนดูเลยอะช่วยแชร์ให้หน่อย คือพี่จะบอกว่าเมื่อกี้พี่โอนวอลผิดแล้วตอนนี้คือเศร้ามากนะคะ จะมีของเข้านะทุกคน มีใครไหวตัวนี้ไหม มีใครอยากได้ไหม สวัสดีค่ะ ทำไมคนดูน้อยจัง ผู้ติดตามคืออะไรอะขนาดผู้ติดตามเยอะนะเนี่ย ไม่มีใครเล่นเลยเหรอ YouTube รีวิวของหน่อยค่ะ ก็จะมีบันนะคะนี่ตัวเนี้ยพี่มีใครไหวไหม พี่ให้280นะคะ280ตัวนี้นะ ให้280นะคะ ถ้าใครอยากผ่อนก็ F ได้นะ280นะคะ ใหม่เลย280บันจะชิ้นละพร้อมโอนชิ้นละ30ค่ะ ผ่อนแค่35นะวันนี้ เฉพาะวันนี้นะคะ สโลทุกชิ้นอะคนดูน้อยมาก เดี๋ยวพี่จะทำคลิปแจกนะคะ สักวันหนึ่ง เดี๋ยวจะทำเร็วๆนี้แหละ จะแจกพวกบันนี่แหละ ก็รอเล่นได้เลยนะ คือพี่ไลฟ์ในเฟซไม่ได้เลยอะมันไม่รู้เป็นอะไร มันเป็นเพราะเฟซมั้ง เฟซสโลเวอร์นะคะ นี่ ดู แล้วก็ถ้าพี่ใช้ตัวนี้ไลฟ์นะ มันก็จะดู มันดูคอมเมนต์ไม่ได้ มันต้องมาใช้อีกเครื่องในการดูคอมเมนต์นะคะ อยากได้ตัวไหนไหม ค่าส่ง 30ค่ะ คิด30พอนะ ลงทะเบียน30 EMS 50นะคะ ปกติคิด35นะคะ เหลือแต่บันเลยค่ะ นี่ จะมีลายประมาณนี้นะ มีแมวพี่พิมพ์นะคะ น่ารักมาก พี่บอกเลยว่าน่ารักจริงๆ มันไม่ซ้ำนะ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่า ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่านะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ ตอนนี้คือเศร้ามากอะ ไม่มีคนดูเลยทุกคนงงมาก เมื่อก่อนพี่เคยมาไลฟ์นะ เมื่อนานมาแล้ว คนดู10อยู่นะ เห็นว่าก็ได้ ให้ F ผ่อนโอนมาจำพอโนได้ไหมคะ ได้ค่ะ อยากได้ตัวไหนหรอ